เมาอยู่กับไอ้แคสตูดิโอทุกคนมันไม่ยู่กับรายการใหม่เนาะทุกคน,นใบบ้ารายการตัวนี้ห้าสิบห้าทุกคนขี่รถเลาะเนาะขี่รถเลาะหาใส่บึงกุ้งสาวอยู่แคมปผ่าน,น,น,นทุกคนจนเป็นใบบ้าส่วนพี่ใบทุกคนเนาะส่วนตอนนี้ก็ออเคร่นาะถืออร่อยทุกคนจะหน่อยเขาบอกว่าตอนนี้ส่วนอตอนนี้ก็บอกว่าจะขี่ไปไหนตอนนี้อาจจะขี่ขึ้นไปเทิงเลยทุกคนขี่ปักซองน,อนี่กนเนาะอาจจะไปหาเหรียญอยู่แท่วปักซองทุกคนโอเคทุกคนตัเป็นการเจริญรุ่งเรือไป,ไป,ไปเบึงน้ำกันไปไปเลยว่า สีเพาะยังไงทุกคนไป let's go ทุกคนจะตอาเขาก็มาเพืเดียวนอนเนาะสื้อ,ร,อาร,รายการดีรายการเราบึ้งสาวแข่งทาวแล้วทุกคนนี่ทุกคนนี่เป็นการเสียไปหรเวลาทุกคนไปจะได้การไปบึงหรือว่าไปตีตามมาต้องกนเนาะวางคำสีเพาะบนเสาวอยู่แข้งทางบ่อยทั่สุดที่สี่ทุกคนเนาะีบไปทุกคน,กคนไป let's go ไปอ่าออกหมดเลย กูซากู่าไปบ้านแลนาก็ใสสั่งคนเนาะอาม่รู้่รกันแมีดโกนกูาไปบ้านแล้มันพอม่นนะตันี้เ็นแบเป็นละมันเทงเนาะาคือเป็น en el hielo, ¿no? ว่าอ่ะก็เป็นงานรอดช่วงนี้ไปนะช่วงนี้ใหม่อยู่เนาะไปกินแล้ว มาพอรักษาที่เด็กคนเวก็จะพูดด้วต้ดก่างเราเป็นพิซาร่าด้้นานาะมันก็จะเป็นนท่าหรือว่านันแบะสิ้น้อดเเนาะ ไม่

The master เนะสนกทนคพุไปคนะโอเคนะสรับที่ี่เขาปมาหอดเทียงรับเบนธรมชาติแบบไกัดนำนำแรงอยู่กินอยู่โซงเลยห้มาหอดเทียงหอเทีรักรัก่ารัสามูิบเนนะ